ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังวิเศษประมาณ สิบแปด กิโลเมตร แต่เดิมนั้นอ่าวตงมีการสัญจรไปมาทางแม่น้ำคลองชี มีเรือสินค้าจากเมืองจีน หน่อตง ได้เข้ามาขายสินค้าในอ่าวตง แล้วเรือดังกล่าวได้ล่มลง จนขณะนี้ซากเรือยังไม่มีการขุดพบ อ่าวตงจึงได้กลายเป็นชื่อนี้มา มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ น้ำตกร้อยชั้นพันวัง ผาเหนือเมฆ อ่างเก็บน้ำหลุมพอลาย ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน อ่างเก็บน้ำตนทรายขาว นางสาวธนิการหยางสู นายอำเภอวังวิเศษ นายเลื่องศักดิ์จันทร์สุขศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวตง นายสมคิดช่วยทอง กำนันตำบลอ่าวตง ตำบลอ่าวตง มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ร่วมกับภาคีเจ็ดภาคส่วน การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ร้อยละหนึ่งร้อย ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ทำการเกษตรบ้านห้วยใหญ่หมู่ที่ สิบสอง กิจกรรมเลี้ยงปลานิลในกระชัง เป็นการส่งเสริมการเลี้ยงปลานิลในกระชัง เพื่อให้คนในชุมชนได้มีปลานิลบริโภคราคาถูกส่งเสริมการแปรรูปอาหาร มีผู้ประกอบการโอท็อปในการส่งเสริมการแปรรูปอาหารให้กับคนในชุมชน เช่น การทำแหนมหมู การทำปลาส้ม การทำน้ำพริกไตปลาแห้ง การทำกล้วยกวน โดยส่งเสริมให้ใช้วัตถุดิบในชุมชน ให้เกิดมูลค่า และการมีงานทำของคนในชุมชน มีการแบ่งปันอาหารในตำบล กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ส่งเสริมให้หมู่บ้านปลูกพืชสมุนไพร ไม้ผล ไม้เศรษฐกิจสองข้างทาง จำนวน สิบห้า เส้นทาง เพื่อแบ่งปันผลผลิตในชุมชน กิจกรรมแปลงนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ตำบลอ่าวตง ร่วมกับสถานศึกษาในตำบล ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อเป็นครัวอาหารของนักเรียนในพื้นที่ ทำให้นักเรียนมีอาหารปลอดภัยรับประทาน กิจกรรมศูนย์แบ่งปันตำบลอ่าวตง ใช้กลไกศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน และเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจำนวน สิบห้า แปลง เป็นแหล่งรวบรวมพืชอาหาร พืชสมุนไพร ไม้เศรษฐกิจ เมล็ดพันธุ์ กล้าไม้ แบ่งปันให้คนในตำบลอ่าวตง และเป็นแหล่งฝึกอาชีพทางการเกษตร และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร มีการส่งเสริมการบริโภคอาหารปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านในปง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่าวตง ความมั่นคงในชีวิต ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์มน้ำมัน จากการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง สามารถทำให้ครัวเรือนในตำบลอ่าวตง มีรายได้เพิ่มขึ้น จากรายได้จากการทำมาหาเอง เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ การเก็บออมเงิน ตำบลอ่าวตง มีการรณรงค์ให้ประชาชนในตำบลได้ออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ซึ่งมีจำนวน สิบ หมู่บ้าน กลุ่มสัจจะกองทุนหมู่บ้าน จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน และกองทุนสวัสดิการวันละบาท ขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวตง จำนวน หนึ่ง กองทุน ตำบลอ่าวตงมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ตำบลอ่าวตงได้ใช้ฐานข้อมูลจาก ที พี แมป และทีมปฏิบัติการตำบล ลงตรวจสอบครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติด้านที่อยู่อาศัย ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับปรุงบ้านจำนวน สี่ ครัวเรือน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่างดำเนินการสร้างบ้านให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป จำนวน หนึ่ง ราย ตำบลอ่าวตง มีการเตรียมความพร้อม รับมือกับภัยพิบัติ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวตง ร่วมกับผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องภัยพิบัติให้กับคนในชุมชน มีการช่วยเหลือครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ ด้านความสามัคคีปรองดอง ในหนึ่งปีมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของตำบล การพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้วันต้นไม้แห่งชาติ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง ร่วมกิจกรรมปลูกป่า ณ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมจิตอาสาเอามื้อสามัคคี ปลูกผักสวนครัวแบ่งปัน โดยให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองชุมแสง พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันมอบพันธุ์ผักสวนครัวให้กับผู้ด้อยโอกาส ความสามัคคีของคนในตำบลมีกิจกรรมบุกเบิกเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวผาเหนือเมฆ โดยผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในตำบล ร่วมกันบุกเบิกเส้นทางเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชมทะเลหมอก การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ และพันธุ์ผักสวนครัวให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติรายได้ เป็นแหล่งเรียนรู้ แนะนำและสาธิตเมนูอาชีพ ให้กับครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติรายได้ เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน มีกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ครัวเรือนเปราะบาง ตำบลอ่าวตง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่าวตง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านในปง ภาคประชาสังคม และองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวตง ลงเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ครัวเรือนเปราะบาง เพื่อทราบปัญหาความต้องการ และร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ตำบลอ่าวตง มีการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกาย ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาให้กับเยาวชน และคนในตำบล เช่น การแข่งขันฟุตบอลอ่าวตงสัมพันธ์ การเต้นแอโรบิก การสนับสนุนและพัฒนาสถานศึกษา จิตอาสาตำบลอ่าวตง ร่วมกันปรับพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะครูโรงเรียนบ้านบางคราม การสนับสนุนและพัฒนาศาสนสถาน โดยทีมขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักสงฆ์บ้านสายใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ ร่วมจัดเวทีประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน และร่วมจัดเวทีประชาคมแผนพัฒนาตำบลอ่าวตง เพื่อนำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และแผนพัฒนาตำบล ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการต่างๆ ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด ตำบลอ่าวตง ใช้กลไกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการรับรองครัวเรือนปลอดยาเสพติด ฟื้นฟูผู้บำบัดยาเสพติดจำนวน สี่ หมู่บ้าน และมีเครือข่ายชุดรักษาความสงบหมู่บ้านจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน ในการป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติดในตำบล จัดทำโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในการบำบัดฟื้นฟู สมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด โดยกลไกของหมู่บ้านชุมชน โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด ครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือการพัฒนาชุมชน มีการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้ใช้ข้อมูล เช่น ข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค ข้อมูลทุนชุมชน ข้อมูลด้านเศรษฐกิจชุมชน ข้อมูลด้านสังคม และข้อมูลจากหน่วยงานในพื้นที่ นำมาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนชุมชนสำหรับการวางแผนการพัฒนาตำบล มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศตำบล มีการประชาสัมพันธ์ในที่ประชุมสัญจรของตำบลอ่าวตง เสียงตามสาย เพจ Facebook ไลน์ YouTube ใช้แผนที่ภูมิศาสตร์ในการปักหมุดสถานที่สำคัญ และครัวเรือนที่ต้องการแก้ไขปัญหา มิติด้านความมั่นคงด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกมิติ โดยใช้ฐานข้อมูล ที พี แมป มีทีมพี่เลี้ยงร่วมกับครัวเรือนเป้าหมาย ได้วิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือน ได้แก่ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร ทางออก เพื่อแก้ไขปัญหาให้พ้นจากสภาพต่างๆและมีการติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุนชุมชน มีกองทุนชุมชน มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน จำนวน หก หมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน กองทุนสวัสดิการระบาด จำนวน หนึ่ง กองทุน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิตกลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ กลุ่มเศรษฐกิจชุมชน ดำเนินกิจการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ ใช้วัตถุดิบในชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ เป็นที่ต้องการของตลาด มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมรณรงค์คัดแยกขยะทั้ง สิบห้า หมู่บ้าน และในสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาสองข้างทางให้สะอาดน่ามอง กิจกรรมทำปุ๋ยหมักจากผลผลิตทางการเกษตรเหลือใช้ การส่งเสริมให้เยาวชนทำปุ๋ยหมักใบไม้แห้งกิจกรรมอบรมทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ส่งเสริมให้ครัวเรือนจัดตั้งถังขยะเปียก กิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะทั้งสองข้างทางของพื้นที่หมู่บ้าน มีชุดอาสาสมัครพิทักษ์ป่าในการดูแลป่าต้นน้ำของอำเภอวังวิเศษ ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีการนำคลังภูมิปัญญาเป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน การทำอาหารพื้นถิ่น ข้าวเหนียว หม้อข้าวหม้อแกงลิง การสืบสานอนุรักษ์สถานที่ต้นกำเนิดชื่อตำบลอ่าวตง โดยเยาวชนโรงเรียนบ้านหนองชุมแสง และคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเก่าขนุน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านสายใหญ่ เครือข่ายแปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชนจำนวน สิบห้า แปลง ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ กศน.ตำบลอ่าวตง หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านห้วยใหญ่ เป็นฐานการเรียนรู้การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ชุมชน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ศึกษาดูงาน เก้าร้อยห้าสิบ คน ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลอ่าวตง เป็นแปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีสถานที่บริการอินเทอร์เน็ตตำบล สถานที่สนับสนุนองค์ความรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชน ได้มีสถานที่ฝึกอาชีพด้านการเกษตร และอาชีพอื่นๆ ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการบูรณาการภาคีเจ็ดภาคส่วน ภาครัฐ ศาสนา สถาบันการศึกษา เอกชน ประชาสังคม ประชาชน และประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบูรณาการด้านอาชีพกับโรงพยาบาลห้วยยอด รวบรวมสมุนไพรทำลูกประคบ ประชาชนมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิต ร่วมกับสภาเกษตรตำบลอ่าวตง ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ร่วมพัฒนาอาชีพกับกลุ่มวิสาหกิจในตำบลอ่าวตง ส่งเสริมการปลูกข้าว และขยายพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีปลอดสารพิษ ข้าวไร่อ่าวตง บูรณาการด้านอาชีพ โดยการรวมกลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเก่าขนุน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำการเกษตรบ้านห้วยใหญ่ กลุ่มรักสุขภาพ กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรง ทำให้ชุมชนมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร บูรณาการด้านอาชีพกับสตรีในตำบลอ่าวตง เพื่อส่งเสริมให้สตรีได้มีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น การบูรณาการด้านอาชีพ ร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่ ส่วนของพ่อ ให้เป็นแหล่งฝึกอาชีพ เช่น การเลี้ยงหมูอินทรีย์ การปลูกไผ่ การปลูกพืชสมุนไพร การนวดแผนไทย การทำกาแฟคั่วมือ การทำน้ำสมุนไพร การทำพิซซ่าแป้งข้าวพื้นบ้าน การบูรณาการด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ร่วมกับอำเภอวังวิเศษ ได้จัดตั้งตลาด ชาววัง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับประชาชน ตำบลอ่าวตง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและขับเคลื่อนตำบลให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป